จำไม่ขึ้นใจนะ ชุดชั้นเซตกำลังสองกำลังสามผสม โอเคป่ะ นะคะ จด 5 ข้อนี้ลงไป เป็นการสรุปหลักการทำโจทย์อนุกรมทั้งหมด
หลักการทำโจทย์อนุกรมนะครับ โจทย์ไป 5 ข้อ ใช้ได้ยาวๆ ใช้ได้ในอนาคตเนาะพี่เกียรติเนาะมันใช้ได้ทั่วๆไปนะไอ้พวกทดสอบชาววัด
ใช้ได้ทุกอย่างอะที่เป็น aptitude test ทั้งหมดเลย
IQ ในอนาคตน้องเข้ามหาลัยไปแล้วสอบ aptitude test ชาวความถนัด ทุกอย่างอ่ะสามารถเอาไปใช้ได้นะครับ จริงๆ หลักนี้คือพี่แผนทำขึ้นมาเพราะว่าพี่แผนจะใช้เองด้วยนะ ตอนนั้นพี่แผนต้องมีสอบชาวสอบความถนัดสอบ
มัน
aptitude สอบ IQ อะไรอย่างนี้แหละนะครับ ก็มารีวิวแล้วก็ทำกันนะ
กว่าจะคิดได้เหลือแค่5ข้อนี้คือต้องทำโจทย์กันมาเป็น
เยอะอะ
พันๆข้อแล้วนะ ของอนุกรมนะคะ
ก็พี่แผนบอกแล้วว่าในส่วนของคนที่เก่งนะครับ ไม่ต้องสนใจพวกนี้เลยก็ได้ ไม่ว่าอะไรก็คือเจอโจทย์แล้วคิดว่า เอ้ย คิดออกอะไบรท์อะ ทำได้แน่นอนก็ไม่เป็นไร แต่สำหรับคนที่พื้นฐานไม่ค่อยดีนะครับ รู้ว่าตัวเองเชาไม่ค่อยดีเจอโจทย์อนุกรมทีไรแล้วก็อยากจะข้ามซะเหลือเกินนะครับ ก็มีพื้นฐานอยู่ 1 วิธีการแรกเลย อันนี้คือเรียงตาม sequence นะ ให้ทำเรียงตาม sequence เลย 1 2 3 4 5 น้องทำเรียงตามนี้ ไม่ต้องสลับเลย น้องฝึกทำเรียงตามนี้เอาให้เร็วที่สุดพอนะครับ1ก็คือแยกเป็นอนุกรม 1 ชุด 2 ชุดหรือ 3 ชุดนะครับ ก็คือชุด นะครับ ก็วิธีการแยกเป็นยังไง บอกยังดูจำนวน ตัวเลขดูเทรนขึ้นลงนะครับ ว่ามันเป็น 1 ชุดหรือว่า 2 ชุด 3 ชุดนะครับ ก็แยกไป ถ้าเกิด 2 ชุด 3 ชุดก็สลับสลับค่อยๆทีเว้น 1 บ้างเว้น 2 บ้างอะไรก็แล้วแต่หาความสัมพันธ์นะครับทำได้ ถ้า 1 ชุดก็ง่ายๆเลย 1 ชุดคือข้อสอบที่ง่ายที่สุดแล้วลบทีเดียวเห็นความสัมพันธ์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อสอบ เห็นปะทั่วๆไปน้องเจอข้อสอบ อนุกรมอ่ะน้องทำไงก่อน ก็ลบก่อนอย่างแรกคือเนี่ยคือ 1 ชุด จบเลยทีเดียวนะครับ คือชุดก่อน
ลบให้ก็ได้เห็นคนจดกัน จำนวนตัวเลข
อ๋อ ทวน จอนอโจนยัง
ยัง กับเทรน แค่นี้ให้เราคิดออก
จำนวนขอจุด
ได้
โอเค
อ่ะ
พอหลังจากชุดแล้วเนี่ย แบ่งเป็น 1 ชุด 2 ชุด 3 ชุดแล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่พี่แผนจะบอกก็คือเป็นชั้น ก็คือบางทีการที่แผนต้องเขียนเพราะว่าบางทีเราลบครั้งเดียว เรายังไม่เห็นความสัมพันธ์ ก็ลบไปอีก มันลบได้เนี่ย2ลบ2ครั้งลบ3ครั้งน้องต้องเห็นแสงแล้วน้องต้องเห็นทางว่ามันต้องมีความสัมพันธ์กัน
ถ้ายังมืดมิดอยู่ไม่ต้องนะ
ถ้าลบ2รอบลบ3รอบปุ๊บน้องยังไม่เห็นว่ามันมีความสัมพันธ์อะไรกันเลยนะ ข้ามไปทำ step ที่3ทันที คือน้องเข้าใจใช่ไหมอย่างมากสุดที่โจทย์ข้อนี้เขาสอบก็คือไอหมู3ชั้นน่ะ
อ่ะ
นะครับลบไป1ลบไป2ลบไป3ต้องเห็นแล้วว่ามันห่างกันเป็นค่าคงที่หรือห่างกันโดยมีความสัมพันธ์ยังไงถ้าลบไป2รอบ3รอบยังไม่เห็นเลยนะข้ามครับแสดงว่า วิธี1วิธี2ใช้ไม่ได้แล้วนะครับข้ามไปวิธีที่3ลองแบ่งเป็นเซตเซตซิ อนุกรมเซตเซตที่สอนก็แบ่งทีละ2หรือทีละ3แล้วแต่มองเลยน้องจะใช้ปากกาหรือดินสอเนี่ยน้องขีดแบ่งเลยเอาให้ชัดๆไม่ต้องมองอย่างนี้ก็ได้ทีละ2มีอะไรไหม ทีละ3มีอะไรไหมนะครับลองดูถ้าเกิดใครไอ้พวกนี้มันฝึกเชาถ้าเกิดใครมองเร็วบางคนก็ได้ถ้าใครมองออกช้าลองขีดแบ่งเลยทีละ2หรือทีละ3ก็ได้แล้วดูว่าในแต่ละเซตมีความสัมพันธ์กันไหม
อืม
นะครับ ลองดูพอแบ่งเป็นเซตเซตเสร็จอย่าลืม พวกกำลัง2กำลัง3นะครับ ถอดรูทอย่าลืมยังไม่เคยออกข้อสอบนะครับแต่จริงๆมันมีกำลัง2กำลัง3นะครับ
อืม
ถอดรูทอะไรไปนะครับ
อ่ะกำลังสามเน้นที่
27 54 นะครับ
อืม อ่ะ
บวกลบ1อะไรก็ว่าไปนะไอ้นี้แล้วแต่
แล้วแต่อันนี้แล้วแต่
เลขหลัก27 54จะบวกลบ1บวกลบ2
อืม
27ก็คือคูณ2คือ54อยู่แล้วนะครับก็เน้นที่กำลัง3หน่อย
อืม
เท่าที่ออกมากำลัง4ยังไม่เคยออกนะ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่กำลัง2กำลัง3เท่านั้นกูทำโจทย์มายังไม่เคยเจอกำลัง4อ่ะ
อยู่ที่ฝีมือน้องๆนะว่าจะทำให้มันออกกำลังสี่มาได้หรือเปล่า
<laughs> ต่อไปถ้าเกิดสังเกตกำลัง2กำลัง3 27 54แล้วบางทีมันไม่ออกก็อย่าลืมอนุกรมผสมนะครับหลักของอนุกรมผสมคืออะไรเมื่อกี้บอกแล้วกำลัง2กำลัง3บวกลบ1คูณ2คูณ3บวกลบ1นะครับอันนี้ 8-90% นะครับ
อืม
ขออยู่ที่อนุกรมผสม
อะไรคูณสอง คูณสาม
แล้วควบตอนหลัง
แล้วก็เป็นบวกลบหนึ่ง
บวกลบ 1
อ่ะแค่นี้
ใครจะว่าก็ได้นะครับหลักๆพี่แผนว่าในข้อสอบอนุกรมทั้งหมดที่รีวิวดูมานะ
อืม
80-90% อะน้องทำขั้นตอน 1-5 ถึงคนที่เชาไม่มี แต่ว่าน้องทำเรียง 1-5 ต้อง 8-90% น้องต้องทำได้นะครับแล้วคราวนี้แล้วแต่ว่า เวลาแล้วถ้าเกิดใครฝึกทำคล่องก็จะทำได้จำนวนข้อที่มากกว่าแล้ว
อืม
นะครับ เคยท่องไงชุดชั้นเซตกำลัง2กำลัง3ผสมอันนี้แผนท่องเองก่อนเข้าห้องสอบอันนี้คือใช้จริงถ้าเกิดพี่แผนจำนะอันนี้แผนจำจริงๆชุดชั้นเซตกำลัง2กำลัง3ผสมนะมันเป็นคำคล้องด้วยชุดชั้นเซต2 3ผสมอยู่แค่นี้เลยน้องทำไปทีละ step ยังไงคนที่ถึงที่เชาไม่มีก็ต้องทำได้บ้างแล้ววะ
เออ
นะครับต้องทำได้ 8-90% แล้ววะชุดชั้นเซตกำลัง2กำลัง3ผสมเนี่ยเอาจริงๆ
หรือถ้ามัน advance กว่านี้น้องก็ ปล่อยมันไปเถิด
ถ้ามันเลยผสมไปกำลังสองกำลังสามคูณ2คูณ3บวกลบ1น้องคิดไม่ออกแล้วเพิ่มเป็นบวกลบ2แล้วน้องบอกไม่ไหวจริงๆข้ามครับข้ามเลยไปทำข้ออื่นนะครับถ้าเกิดน้องไล่มาทัดขนาดนี้แล้วอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว น้องยังไม่ออกเนี่ยน่าจะใช้เวลาสักประมาณ2
แล้วน้องไม่ออกอ่ะ
นาทีได้แล้วตัวเนี้ยนะ
นาทีครึ่งน้องก็ไปแล้วอ่ะนะครับถ้าเกิดไล่มาขนาดนี้อีกวิธีหนึ่งคือข้าม
เออ ข้าม
นะครับก็บางที ก็บอกแล้วว่าโจทย์มันผสมกันระหว่างยากกับง่ายใช่ไหมมันก็มีข้อง่ายๆให้น้องทำค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเกิดน้องเจอข้อที่มันยากจริงๆหรือข้อที่เขาจงใจว่าข้อนี้เป็นข้อยาก
อืม ใช่ อืม
ให้เด็กคิดกันหรือใช้เวลากันเยอะๆน้องจะไปจมกับมันทำไม
อืม อืม
นะครับติดกับดักที่เขาวางไว้อะถ้าทำไม่ได้น้องก็ข้ามแค่นั้นเองนะครับมีโจทย์ให้ทำเยอะแยะ
ใช่ ใช่หรือน้องบางคนยึดติดค่ะพี่แผนบอกว่า5ข้อนี้ยังไงต้องเจอวนมาจนถึงข้อ5แล้วไม่เอาวนข้อ1ใหม่
นะครับ กลับไปคิดอีกรอบสิไม่ต้อง
ไม่เอานะน้อง <laughs> หรือ
ข้ามแล้วข้ามแล้ว
ข้ามไปเลยข้ามเลยหรือถ้าน้องจะกลับมาคิดจริงๆค่อยกลับมาคิดตอนสุดท้ายที่
อืม
เวลาเหลือแล้วอ่ะแล้ว
อืม
อ่ะกูจะคิดข้อเนี้ยก็ค่อยมาไล่อีกทีหนึ่งก็ได้อันนั้นแล้วแต่
อืม อืม
นะคะแต่ไม่ใช่ว่าโอ้พี่แผนบอกว่า5ข้อเนี้ยมันต้องออกมันต้องออกก็จะวนกันอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ยมัน พี่แผนบอกว่า 80-90%
ไม่นะไม่นะเออ
<laughs> 80-90 เพราะว่าที่ไม่ได้อยู่ในเนี้ยที่แล้วเราเรียนไปมันมีพวกอะไรบ้างพวกสลับที่ใช่ไหม
จบแล้วนะ อืม
พี่แผนไม่เอาเข้าไปข้างในเพราะว่าอะไร
เห็นชัด
มันเห็นชัดแล้วมันค่อนข้างง่ายพี่แผนที่พี่แผนเรียงเนี่ยก็คือข้อที่มันไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้นอ่ะ
อืม
ไอข้ออนุกรมเรียงสลับอะไรพวกเนี้ยคือพี่แผนไม่เอาเข้าไปเพราะว่าโอ้โหมันก็ควรจะเห็นกันอยู่แล้วว่าไอเนี้ยมันเรียงสลับนะไอนี่ไว้สำหรับที่กลุ่มเลขมาแล้วน้องต้องคิดละลบเลขบวกลบแองหาวิธียังไง
อ่ะ อ่ะฮะ
นะจะเข้าสู่5ข้อนี้เรียงตามลำดับ
อ่ะฮะ
นะครับ
จบเรื่องอนุกรมนะคะ
อืม
จำไม่ขึ้นใจนะชุดชั้นเซตกำลังสองกำลังสามผสมโอเคป่ะ นะคะ